เคยสงสัยไหมครับว่าเราจะเติมเงินเกมแพงๆไปทำไมในเมื่อเจน้ำการค้าเขาเติมให้เราได้ถูกกว่าตั้งเยอะแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลายแพ็คเอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับรับรองว่าทุกแพ็คที่เลือกสบายกระเป๋ากว่าเติมเองอย่างแน่นอนการันตีความปลอดภัยไร้การ refund เติมไวและมั่นใจได้ชัวร์ๆผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับไปอุดหนุนเจน้ำการค้ากันเยอะๆนะรับรองว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม มาพร้อมแล้วเอาเลยสาม สี่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับและตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Night Crows นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับตามหน้าปกคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมา แนะนำนะครับการใช้ชีวิตในเกมเกมนี้นะฮะในส่วนของการลง dungeon นะครับมามาดูตรงนี้ก่อนนะถ้าเราคลิกไปที่มุมขวาบนนะครับตรงนี้เราจะเจอกับ dungeon อันนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปนะฮะดันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นดันที่ให้เราเอาไว้หาของครับสิ่งสำคัญที่เราต้องหาก็คือโมริออนอันนี้นะครับมาอีกอันนึงอันนี้เป็นดันที่เอาไว้หาอุปกรณ์ craft นะครับกดเข้าไปดูตรงนี้ก็จะมีวัตถุดิบในการ craft อาวุธชุดเกราะของเรานะครับก็คือเราต้องหาจากดันนี้นะครับคือสามารถหาจากข้างนอกก็ได้แต่ว่ามันจะ drop ยากนะครับก็เอาเรามาลงอันนี้แล้วก็จะได้ quest ด้วยนะครับแล้วก็วิหารวิล่านี้น่าจะเป็นนะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อุปกรณ์เอ่อเรียกว่าวัตถุดิบในการ craft อาวุธหรือว่าตีบวกอาวุธนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ผมลงอันนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับแดนแห่งความรุ่งเรืองพื้นที่ที่หนึ่งตอนนี้ผมกำลังลงป่าแห่งการฝึกฝนซึ่งหนึ่งและสองนี้นะครับจะมีระยะเวลาในการลงให้เราอยู่ที่เอ่อเท่าไหร่นะเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าสามารถเราสามารถเพิ่มเวลาได้นะครับถ้าเรามีไอเทมเหล่านี้นะครับอันนี้นะครับ เอ่อสีเขียวนะครับอุปกรณ์ชาร์จเวลาแดนแห่งความรุ่งเรืองนะครับถ้าเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยก็ป่าแห่งการฝึกฝนก็จะเพิ่มหนึ่งอันนะครับเพิ่มที่สามสิบนาทีนั่นเองนะครับก็ขยายเวลากันไปทีเนี้ยเพื่อนๆนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ แล้วก็โอเคอยากจะลงดันอันนี้นะครับ แต่เป็นสายอันนี้สำหรับเพื่อนๆสายระยะประชิดนะครับนะลงมาเนี่ยยิงไม่ทันเขาตีไม่ทันกว่าจะวิ่งไปโดนนักธนูสอยตายหมดแล้วแล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับกว่า กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในดันพวกนี้นะครับจะมีนักธนูซะส่วนใหญ่เลยนะฮะไม่ใช่ว่าพวกเขาเล่นนักธนูกันตั้งแต่แรกนะอ่ะอย่างผมเนี่ยตัวหลักของผมตอนนี้ก็ใช้ธนูใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมเป็นดาบคู่นะครับเพื่อนๆการเปลี่ยนมาใช้ธนูนะครับจะเป็นการที่เรียกว่าไงทำให้เราเก็บ เอ่อ quest ในดันนี้เก็บมอนในดันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับได้มีโอกาสในการตีมอนก็จะได้ส่วนแบ่งทาง อี เอ็กซ์ พี มานะครับถึงแม้ว่าจะได้น้อยหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยแบบวิ่งไปไม่ทันจะหวดก็ตายแล้วนะครับโอเควิธีการเปลี่ยนคลาสนะครับเป็นนักธนูเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นนักดาบเป็นเล่นเป็นเอ่อดาบใหญ่ดาบคู่ดาบไขว้ดาบโล่กดคลาสตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกนักธนูข้างบนนะครับ แล้วเราก็เลือกไปเลย ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนคลาสนะครับ ก็จะเป็นอันแรก กดเปลี่ยนได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วในเรื่องของอาวุธนะครับ มันจะใส่ธนูให้เราเลย ทีเนี้ยเราก็ไปกดไอ้ที่เป็นธนูเกลือที่เราได้มานะครับ อย่างเช่นนี่ไปที่ skin อาวุธอันนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกธนูสักอันนึงที่มันมี op ที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับเพื่อนๆ มันก็จะ ทำการใส่ธนูแล้วเอา option อันนี้มาให้เรา คือจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ธนูแบบเฉพาะเวลาที่จะลงดันอย่างนี้เนี่ย เราไม่ต้องคาดหวัง damage อะไรมากหรอกครับ เราขอแค่ว่าเรายิงโดนมอนก็พอแล้วนะครับ ทีนี้อีกนิดนึงจะทิ้งท้ายแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆจริงๆนะ ถ้าลงมานะครับ เพื่อนๆจะได้ quest สีม่วงๆที่มันเด้งตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดรับนะครับ เพราะถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะได้ item จาก ดันนั้นด้วยนะครับ คือตอนแรกผมไปลงไอ้ดัน หินโมริออนอ่ะ ผมลืมกดรับ quest นะครับ จนหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ผมเพิ่งมากดรับไอ้ตอนนี้เองนะฮะ มันน่าจะรับได้ประมาณหนึ่งหรือสองครั้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อย่าลืมกดรับ quest กันด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นสายประชิดนะครับ ไม่ต้อง คือเรา เรา ใช้นักธนูในดันพวกนี้ให้เสร็จไปเลยนะครับ จะลงกี่ดันก็แล้วแต่ แล้วพอเราออกไปเราก็เปลี่ยนคลาสกลับได้ ทีเนี้ยการเปลี่ยนคลาสสมมติเราเปลี่ยนจากนักดาบมาเป็นนักธนู เราต้องรอ delay ห้านาทีนะครับเพื่อนๆ จะไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้เลยทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็น่าจะทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องวิ่งแบบว่าหวดมอนไม่ทันนะครับ ตีมอนไม่ทันชาวบ้านเขานะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเราเลเวล เออเลเวลเรา up หนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ เลเวลสามสิบห้าเนี่ยจะมีแพ็คเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลย จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ มันหมดเวลาไปแล้วนะ ซึ่งผมก็จัดไปแล้วแหละ แน่นอนครับ เจน้ำการค้านะครับ ทักไปหาได้เลย รับรองว่าเติมทุกแพ็คได้ถูกกว่าราคาในเกมอย่างแน่นอนนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ เพื่อนๆฝากไปอุดหนุนเจน้ำการค้ากันด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะ ขอให้เล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับเพื่อนๆ ผมรอคิวตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ได้เล่นตอน เที่ยงครึ่ง <laughs> จำนวนคิวที่รอคือ สองพันห้าร้อย คิวนะครับ มันก็นานมากๆเลยนะ โอเค แต่ว่าคิดว่าในระยะเวลาอีกไม่นานนี้ก็อาจจะไม่ต้องรอคิวนานขนาดนี้แล้วก็ได้ เอาไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ โชคดีนะครับทุกคน ไปละ